สวัสดีค่ะ เมืองเนี้ยผักชีล้อมเยอะจังเลย ส่วนนี้เป็นแอปเปิลจิ๋วลูกเล็กๆ เนี่ยมาเจออีกแล้วเนี่ยค่ะ แต่ว่าอยากจะเจอเห็ด น้องอีกนิดน้องเถิดน้อง ชีล้อม สวยไม่แพ้ซากุระ สวยไม่แพ้ซากุระเลย ชอบด้วย อุ๊ย ต้นเนี้ยดอกดกดก ดอกดกจัง โอ้ ยังบานอยู่ ยังบานอยู่นะ นี่ก็กำลังตุมๆ ชอบฟังเสียงนกค่ะ เมืองเนี้ยผักชีล้อมเยอะจริงๆ อุ้ยเจออีกแล้ว เจอผักกาดเปรี้ยวอีกแล้วค่ะ โอ้ เนี่ยค่ะ ผักกาดเปรี้ยวเคอรี่ด็อก งามนะเนี่ย เพิ่งรู้ว่าเมืองเนี้ยชอบปลูกผักชีล้อมเป็นไม้ประดับ คงเกิดเองนั่นแหละค่ะ คงเกิดเองแล้ว ตอนหลังก็ตกแต่งให้เป็นพุ่มซะเลย สวยดีค่ะ นี่ไลลัก จะมีหลายสีค่ะ สีขาวก็มี สีออกเหมือนกำมะหยี่ก็มีค่ะ มีกลิ่นหอมฉุนหลายคนรู้จักนะคะ นี่เมเปิล ไม่เจอเห็ด ไม่เจอแม้แต่ดอกเดียว Garlic mustard ผักชีล้อมอีกแล้วค่ะ เนี่ย เมืองผักชีล้อมจริงๆ โห อยู่หลังบ้านหลังนี้ โห ดูผักชีล้อม หลังบ้านหลังนั้นค่ะ <laughs> นี่อีก โอ้โห นี่งามจังเลยค่ะ เขาทำรั้วกั้น เขาทำตาข่ายกั้นไว้ คงไม่อยากให้ลามค่ะ อุ้ย งามจังเลย ดูเขากั้น แสดงว่าเขาไม่ถอนทิ้ง เพราะว่าตอนออกดอกอ่ะคงสวยค่ะ แต่แปลกนะ ไม่มีลีก เขาไม่เอาลีกป่ามาปลูกค่ะ ถ้าเอาลีกมาปลูก โอ้โห ลามเยอะเลยแหละ นี่ก็ผักชีล้อมอีกเนี่ย แต่ว่าไม่เยอะค่ะ ตรงเนี้ย <laughs> โอ้ ที่เดินไปเก็บลีกค่ะ ข้ามถนนฟากนู้นไปไกลเหมือนกัน เมื่อวานนี้หิ้วออกมาหนักเลย นี่ตื่นเช้ามาปวดแขนเพราะว่าคนแก่กล้ามเนื้อจะอักเสบง่ายมากค่ะ จะลองเดินไปดูตรงนี้สิ Sweet Violet จะลองเดินไปดูทางซ้ายค่ะ ว่าหน้าบ้านแต่ละคนมีผักอะไรบ้าง ถ้าเป็นช่วงที่เห็ดผึ้งเกิดค่ะ ตามพื้นเนี่ย ถ้าว่าเมืองนี้มีเห็ดนะ มันจะมองเห็น เอ๊ะ นี่อะไรเนี่ย ดอกอะไรก็ไม่รู้ ถ้าจะว่าซากุระก็ไม่ใช่ค่ะ ดู อุ๊ย สวยนะ ดอกอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ดอกเล็กๆ ลักษณะคล้ายซากุระพันธุ์กุหลาบ แต่ดูตรง ไม่ใช่ค่ะ ไม่น่าจะใช่ซากุระ เพราะซากุระค่ะ ตรงเนี้ยมันจะต้องเป็นลายเหมือนกับผ้าไหม ไม่รู้นะคะ อันนี้ไม่รู้จริงๆ เนี่ยบ้านนี้แหละที่เขาทำตาข่ายกั้นผักนั้นนะคะ ผักชีล้อม ตรงนี้เป็นโบสถ์ เป็นโบสถ์ถ่ายได้ค่ะ ถ่ายได้ อ๋อ นี่จะมีแบบสีขาวกับสีชมพู บางต้นนะดกๆนะสวยมากนะคะ โทษนะคะ ส่ายมือถือมากเลย โอ้ น่าเดินเข้าไปนั่งข้างหลัง อยากไปดูว่ามีอะไรบ้างอะแต่เป็นโบสถ์ค่ะ โบสถ์เล็กๆ แต่อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นโบสถ์หรือเปล่า นี่ไม่รู้ว่าเป็นโบสถ์หรือเปล่า สนามสวยดี โอ้สนามเขาสวยเนี่ย เขาดูแลสนามได้ดีมากเห็นไหมคะ ไม่มีเขี้ยวสิงโตเลย เขากำจัดเขี้ยวสิงโต บางบ้านเนี่ยเขากำจัดจริงๆนะคะ มันมีบริษัทรับกำจัดเขี้ยวสิงโตหรือแดนเดไลออน เพราะว่าอ๋อ มันมาเกิดอยู่ตรงเนี้ย น้องจาม น้องแพ้เกสรเหรอ อ้าว จามแล้วเหรอ <chuckles> อะไรอีกแล้ว ช่วงนี้อากาศยังไม่ร้อนเดินทน เดินได้ทน บางบ้านเขาปลูกดอกนี้นะคะ สูงท่วมหัวแล้วก็เป็นทิวยาวมากเลย สวยสวย ต้องปลูกไว้เยอะๆค่ะ แล้วจะสวย นี่กินได้นะ ยอดสน เปรี้ยว อ้าว นึกว่าเสียงรถคันนั้นเปิดเพลงหรือเปล่าเนี่ย แต่ต้นอันนั้นไม่รู้ว่าต้นอะไร เหมือนโสมไทยจังเลย วันนี้ว่าจะไปขุดลีกอีกแต่ว่าไม่ไปค่ะ อยากจะขึ้นไปขุดลีกแต่ไม่ไปเพราะว่าพวกเรามีธุระที่จะไปเมืองอื่นอีก เอาไว้มาครั้งหน้าค่อยไปขุด เมื่อวานนี้ก็ขุดมาได้เยอะค่ะ แต่เห็บที่เจอ2ตัวที่เสื้อกับที่ต้นคอ ไม่รู้ว่าเห็บจากป่าไหน เพราะเมื่อวานนี้ไปป่าลีกกับป่าที่ขึ้นเขาไปค่ะ สวยจัง แต่นั่นน่ะ นั่นน่ะ แต่ว่าไม่กล้าเดินเข้าไปถ่ายวิดีโอ ถ้าเจอเจ้าของบ้านยืนอยู่เนี่ย กล้าขออนุญาต บ้านหลังนี้ข้างหลังเป็นน้ำ เมเปิ้ล โอ้ไม่มีแล้วค่ะ คงไม่เดินต่อแล้วนะคะ มันบ้านส่วนมากจะเป็นแต่สนามหญ้า แล้วก็มันเข้าไปถ่ายดอกไม้ไม่ได้ด้วยค่ะ แต่ถ้าเดินไปตรง จะลองเดินไปตรงนู้นสิ เดินไปให้สุดซอยเลยเนี่ยค่ะ ว่าไงโรบิน เจ้านกอกแสก หมู่บ้านนี้เขาก็ดูแลสนามได้สวยนะคะ เฮ้ย ถ้าเป็นช่วงนั้นนะ ถ้าเป็นช่วงโอ๊กนะ อุ๊ย ขออนุญาตนะคะ ท่านเจ้าของบ้าน เห็ดอะไรเนี่ย โอ้ เห็ดปีกเหยี่ยว <laughs> เป็นปีกเหยี่ยวดอกแรกของปีนี้ แดแซดโดค่ะ <laughs> ไม่ได้ไปป่ากับพี่เขาค่ะ ช่วงที่พี่เขาไปป่า ครั้งนั้นพี่เขาก็ไม่ได้พาไป เพราะว่ามันไกลค่ะ แดแซดโดแก่แล้วค่ะ หอม แต่ว่าไม่ชอบกินนะคะ เพราะว่ามันหอมมากๆเลย ว้าย ส่วนมาก Dryad Saddle เนี่ยจะเกิดอยู่กับต้นแอชค่ะ แต่ว่าต้นนี้ เดี๋ยวกันค่ะ ภาษาอังกฤษต้นของเขาคือ Shaggy Bark Shaggy Bark เห็นไหมคะ เปลือกเขาจะเป็นเส้นๆนะคะ เป็นเส้นๆแบบนี้ เป็นเส้นๆแบบนี้นะ ตามที่พ่อของเพื่อนลูกสาวอธิบายให้ฟังค่ะ เป็น Shaggy Bark คิดว่าใช่ค่ะ แล้วก็จะมีผล Shaggy Bark จริงๆด้วยเห็นไหมนั่นน่ะ มันจะเป็นกาบๆ แล้วก็จะมีผลเป็น nut เป็นคล้ายๆกับวอลนัทเลยค่ะ แต่ว่าต้องขยันทุบ โอ้สนามนี้นะ ถ้าหากว่าเป็นช่วงเห็ดนั้นเกิดนะคะ เห็ดผึ้งเกิดนะกับเห็ดก่อ ถ้าเมืองนี้มีเห็ดนะ สนามนี้ต้องมีแหละดอกสองดอกจริงๆนะคะ เดินมาเจอ Dryad Saddle กับ Shaggy Bark วิต้นนี้แปลก ไม่รู้จักค่ะ ลักษณะใบคล้ายกับ ใบ birch แต่ไม่ใช่นะคะ ดูต้นใหญ่ birch ไม่เคยเห็น birch ต้นใหญ่แบบนี้โอ้โหบ้านหลังนี้ ต้นไม้เขาใหญ่มาก แล้วดูต้นนั้นค่ะ โอ้โห นั่นน่ะเป็นโอ๊กนะคะ นั่นน่ะ โอ้ย เสียดาย ถ้าเป็นเมืองที่มี Hen of the Wood นะ จะมีเห็ด Hen of the Wood นะ อยู่ที่โคนต้นนั้นเลย โอ้โห อุ้ยต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่มากเลย สวยด้วย ตอนนี้ยังใบยังไม่ใหญ่ โอ้สวยจัง ตอนนี้มีเห็ดไหม ตอนนี้ไม่มีเห็ด บ้านตรงเนี้ยสองหลังติดกันนะ สนามเขาสวยมาก โอ้โห สนามหลังบ้านเห็ดคงเยอะน่าดู ส่วนอันนี้เป็นเมเปิลญี่ปุ่น นั้นเป็นต้น cherry blossom เป็นต้นเชอร์รี่ก็คือแอปเปิลจิ๋วค่ะ ต้นนี้จะเป็นพันธุ์สีแดง ถ้าดอกแบบนี้ค่ะ ลูกจะเป็นสีแดง แต่ถ้าดอกสีขาวลูกจะเป็นสีเขียว นี่มีทั้งสองสีเลย แล้วพื้นเวลาลูกมันร่วงพื้นก็เป็นแบบนี้ มีสองสีนี่ ต้นนี้เป็นสีขาว ลูกจะเป็นสีเขียวค่ะ เนี่ย เฮ้ย เจ้าโรบินขึ้นไปสูงจัง โรบิน โอ้ ต้นไม้งามมาก ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ จะพาเดินไปให้สุดซอยไม่ได้แล้วมัน 15 นาทีแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆ Morning <laughs> Yes. <laughs> ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ